สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำที่ดินนะคะ ที่ดินสวยๆพร้อมแบ่งนะคะ ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 65 นี้เลยนะคะทุกท่าน ที่ดินสวยๆทำเลดี ติดถนนคอนกรีตทั้งแปลงเลยนะคะ ติดทุกล็อกนะคะ ราคาเพียงไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นค่ะ แบ่งตั้งแต่ 2 ไร่ขึ้นไปนะคะ วิวสวยทำเลดีนะคะ ใกล้ถนนเส้นหลักมากที่สุดนะคะ อยู่ใกล้ชุมชนมีความเป็นส่วนตัว มีน้ำมีไฟผ่านหน้าแปลงที่ดินเลยค่ะ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครเพียง 150 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ร้านค้า ใกล้แหล่งราชการ เดินทางสะดวกสุดๆนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียน ธนาคาร สถานที่ราชการ อยู่ใกล้อบต.เกาะแก้ว มีน้ำประปา มีไฟฟ้าพร้อมใช้งานนะคะ สามารถขอมิเตอร์ขยายได้เลยค่ะ การเดินทางเข้าออกสะดวกนะคะ ได้หลายเส้นทางด้วยกันนะคะ ห่างจากถนน4เลน ถนนพหลโยธินเพียง 900 เมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากแยกถนนลาดยางเพียง 150 เมตร ที่ดินติดถนนคอนกรีตทุกล็อก กว้าง 6 เมตรนะคะ ถนนคอนกรีตที่ผ่านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ติดคลองสาธารณประโยชน์ มีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ คลองเชื่อมต่อถนนหมายเลข 1 นะคะ ลักษณะของที่ดินเป็นดินดีนะคะ เป็นที่นา เหมาะสำหรับทำสร้างบ้านนะคะ เพื่อเป็นสวนพักผ่อน ทำไร่ ทำนา ทำสวน ปลูกพืช ทำเกษตรทฤษฎีใหม่หรือให้เช่านะคะ หรือท่านใดสนใจเก็งกำไรนะคะ ก็สามารถทำกำไรได้อย่างงามนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จัดล็อกที่ 1 นะคะ มีเนื้อที่ 2 ไร่ ราคา 400,000 บาท ล็อกที่ 2 มีเนื้อที่ 3 ไร่ ราคา 600,000 บาท ติดจองค่ะ ล็อกที่ 3 มีเนื้อที่ 2 ไร่ ราคา 400,000 บาท ล็อกที่ 4 เนื้อที่ 3 ไร่ ราคา 600,000 บาท พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะแก้ว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีค่ะ มุ่งหน้าเข้าอำเภอโคกสำโรง เส้นทางหลัก มุ่งหน้าไปตากฟ้า ตาคี นครสวรรค์ ชัยนาท แพร่ เชียงใหม่ เชียงรายนะคะ สนใจที่ดินในคลิปนี้สามารถนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ หรือต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เน้นโทรหาเจ้าของที่ดินได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ